ครับผมสวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับผม ช่องไทยจุฬานะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะ พาทุกท่านนะครับ มาลุยป่าทามนะครับ ป่าทามใกล้ๆชายเขานี่แหละครับ จะพามาดูหน่อไม้ ไม่รู้ว่ามีหรือไม่มีนะครับ ผมก็ยังไม่ได้เข้ามาดูเหมือนกัน เดี๋ยวเดินไปดูด้วยกันเลยดีกว่านะครับ แต่ว่าก่อนจะไปนะครับ ผมรู้สึกว่ามีอย่างหนึ่งนะครับ อยากจะให้ดูนะครับ สายป่าสายล่านะครับนายพรานอาจจะอยากดูก็ได้ครับ อืม ก็เป็นร่องรอยนะครับ การกินการ การแทะนะครับของตัว กระรอกบินหรือว่าบ่างนะครับ มันมากินลูกไอ้นี่นะครับ ดูมีรูเลยนะครับ เยอะแยะเลยครับ หล่นเกลื่อนเลยครับ ทั้งนั้นเลยครับ เป็นร่องรอยของตัวบ่างนะครับ มากินนะครับ บ่างหรือว่า ชื่อภาษากลางเขาว่ากระรอกบินนั่นแหละครับ ก็ ป่าแถวนี้มีบ่างเยอะครับผม เอาครับ เดี๋ยวผมพาไปหาดูหน่อไม้ดีกว่าครับ นี่ต้นอะไรก็ไม่รู้นะครับ ต้นใหญ่อยู่หลายต้นอยู่นะครับ ต้นไม้ใหญ่ ตามป่าทามหาดูได้ยากนะครับ โอ้ นี่ลูกอะไรเนาะนี่ ใครรู้จักบ้างหรือเปล่า ลูกใหญ่โตก็พอๆกับมะตูมครับ ผิวพรรณหน้าตาเหมือนละมุดเลยครับ เหมือนละมุดบ้านเรา ละมุดทามหรือเปล่า <laughs> ก็เดาไปนะครับ ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรนะครับ เข้าป่ากันดีกว่า โอ้โห เจอสมุนไพรตัวพ่อเลยครับ ยอทามครับผม โอ้เซอร์ไพรส์ผมมากเลยครับ วันนี้ผมไม่รู้เมื่อก่อนว่ามัน มันมีนะครับ ไม่รู้มาก่อนเลย ไอ้ตัวนี้เป็นยาดี โอ้โห ทั้งนั้นเลย หลายต้นด้วยครับ โอ้ทางนู้นยิ่งเยอะครับผม อือหือโอ้โห ลูกใหญ่ๆก็มีครับผม เนี่ย ทั้งนั้นเลยครับ หน้าตาก็เหมือน คล้ายๆกับลูกยอบ้านเราเนี่ยแหละครับ โอ้โหมีเยอะอยู่นะครับ โอ้ ตรงนี้ยิ่งเยอะครับผม หลายต้นมากเลยครับ โอ้โหยอทามทั้งนั้นเป็นยาบำรุง ร่างกายบำรุงกำลังท่านชายนะครับ ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ ยอทามครับผม หรือทางประเทศลาวเขาเรียก ขมิ้นเครือนะครับ ทางเราอาจจะเรียกขมิ้นต้นก็ได้นะครับเป็นบางภาคบางพื้นที่นะครับ ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับรากมันนะครับ ลำต้นแล้วก็รากนะครับ แต่ว่าส่วนมากเขาก็จะใช้รากนะ ตัดประมาณ ยาวประมาณ สองถึงสาม นิ้วนะครับรากมันใช้ประมาณ สามถึงสี่ รากนะครับ ดองกับเหล้าขาวขวดเล็กนะครับขวดหนึ่งถ้าเป็นประมาณ สามสี่ รากนะครับ จะเป็นยาบำรุงกำลังท่านชายนะครับกินแล้วปึงปังครับผม อย่าว่าแต่ห้อยกระติบข้าวแปดติบเลยครับ ผมว่าห้อยลูกนิมิตก็คงได้มั้งเนี่ยถ้าลูกเบ้อเร่อขนาดเนี้ย อืม จะเอาไปดีไหมเนาะนี่เนาะ <laughs> เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมเก็บไปก็ได้ครับเดี๋ยวจะไปลองดูเพราะว่าไม่ได้ลองนานแล้วครับเคยกินมาหลายปีแล้วนะครับก็ได้ผลดีนะครับ ดูครับผมทำไมเขาถึงเรียกว่า ขมิ้นต้นหรือว่าขมิ้นเครือนะครับ สีเหลืองนะครับ สีเหลืองอ๋อยเลยครับ เวลาเราไปดองเหล้าก็จะเกิดน้ำสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวผมจะขุดรากมันเลยดีกว่าครับ ลูกมันผมอาจจะไม่เอาก็ได้นะครับ หรือถ้าอยากได้เมื่อไหร่ผมก็มาหาเอาได้นะครับเพราะว่า ไม่ได้ไกลบ้านผมเท่าไหร่นะครับ ท่านผู้ชมท่านไหนนะครับยัง ไม่รู้จัก สรรพคุณ ยอทาม โอ้โหดูรากสวยมากครับนี่แหละครับที่ เขาบอกว่ามันคือขมิ้นต้น หรือ ภาษาทางภาคลาวเขาบอกว่าขมิ้นเครือนะครับ ก็จะเครือหรือต้นก็ ไม่ต่างกันหรอกครับ ก็มันอยู่ในต้นต้นเดียวกันนี่แหละครับนี่เป็นส่วนรากของมันนะครับ แต่ว่าเหมือนจะขาดไปเดี๋ยวผมลองตามดูดีกว่าว่ายังมีเหลืออีกไหม โอ้รู้สึกจะลึกนะครับ โอเค คงไม่ได้แล้วครับอยู่ลึกเกินไป ก็เอาแค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะไปดองเหล้านะครับ ดองเหล้ากินนะครับ ก็ถ้ารากเดียวรากใหญ่ขนาดนี้ก็ ดองกับเหล้าขาวขวดเล็กนะครับ ขวดหนึ่งนะครับดองนานประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ กินเช้าเย็นนะครับ กินเช้าเย็นเช้าเป๊กเย็นเป๊ก เป๊กเล็กๆนะครับอย่าไปใหญ่นะครับเดี๋ยวเมา เป็นยาบำรุง เอ่อเป็นยาบำรุงทางเพศนะครับสำหรับ ท่านชายนะครับก็ได้ทั้งหญิงและชายนั่นแหละครับแต่ว่าส่วนมากก็ยาตัวนี้มันส่วนมากจะมีแต่ผู้ชายกินนะครับ ขมิ้นต้นนะครับผม ขมิ้นต้นหรือขมิ้นเครือนี่แหละครับ อันเดียวกันครับผมยอทามครับ เป็นที่รู้จักกัน แบบ ง่ายๆก็ยอทามเนี่ยครับลูก ลูกของมันครับ ก็เหมือนลูกยอนะครับเหมือนลูกยอบ้านเรานั่นแหละครับ แต่ลูกมันผมไม่เอานะครับหรือใครจะใช้ก็ได้ละมั้งครับ คิดว่านะเดี๋ยวลองผ่าให้ดูนะครับ ภายในลูกมันจะเป็นยังไง โอ้ลูกแน่นเหลือเกิน ลูกไม่ค่อยดีเท่าไหร่เหมือนจะมี แมลงอะไรเข้าไปไข่ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูหน่อไม้กันดีกว่า ครับผมตอนนี้ผมก็ได้มาถึงป่าหน่อไม้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาดูว่า จะพอมีอยู่ไหม เอ่อเท่าที่มองดูเนี่ย หลายๆกอนะครับเหมือนจะยัง ยังไม่มีนะครับ ยังไม่เกิดหรือไงไม่รู้นะ สายป่านะครับ ต้องอดทนครับผม อ๋อนี่ไงเจอแล้วครับ เจอหน่อหนึ่งครับ โอ้ หน่อสองหน่อสามก็มีเห็นอยู่ แต่ว่าหน่อนี้มันมันเล็กไปนะผมว่า มันเล็กมันเพรียวไป ผมไม่ไม่เอาครับถ้าแบบนี้เดี๋ยวผมไปหาอะไรที่มัน หน่ออวบๆกว่านี้นะครับ เจอแล้วครับทางนู้นครับ อืม เจอแล้วเจอแล้ว นี่ครับ อืม เจอไปแล้วหน่อหนึ่ง โอ้หักหน่อไม้ไม่เป็น โอ้เสียไปตั้งเยอะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่ <laughs> นี่ก็อวบดีเหมือนกันนะ หน่อนี้ไม่ค่อยเล็กเท่าไหร่แล้วนะ คิดว่าน่าจะพอกินอยู่ เป็นหน่อไม้ป่าอวบๆนะครับ หน่อไม้บง ได้แล้วสองหน่อนะครับเดี๋ยวไปดูอีกดีกว่าครับ มองเห็นอีกอยู่ เดินอ้อมป่า เออ อ๋อเจออีกแล้วหน่อนึง หน่อนึงอยู่ตรงนี้ครับ โอ้ ถ่ายทำคนเดียวครับผม ไม่มีใครถือกล้องให้ เห็นนะครับเนี่ยครับ สวยๆครับผม เดี๋ยวซูมให้ดู หน่อลายๆครับผม กำลังสวยเลยครับ เอาเลยนะครับ หักอีกแล้วโอ เคไม่เป็นไร เห็นอีกหลายหน่อ ผมก็ไม่ใช่เซียน สับหน่อไม้นะครับ ก็หาพอได้นะครับ เซียนจริงๆต้องแม่บ้านครับผม ไม่ได้พาแม่บ้านมาด้วยวันนี้ เดี๋ยวไปดูกออื่นดีกว่าครับ มีหรือเปล่า เอ๊ะ มันยังไม่ถึงฤดูกาลที่มันออกเยอะนะครับ ก็ยังไม่ค่อยจะมีนี่หว่า มันเพิ่งจะเป็นตาเต่านะครับท่านผู้ชม มันเพิ่งจะออกมาแบบนี้นะครับ มันยังไม่ได้ขึ้นเป็นหน่อเท่าไหร่นะครับมันยังไม่ถึงฤดูกาลที่ว่าว่า ขึ้นเป็นหน่อไม้ จริงๆจังๆนะครับ ยังไม่ค่อยมีแต่นี่ก็เป็น เป็นการมาสำรวจดูนะครับ ว่าหน่อไม้มันถึงฤดูกาล ออกแล้วหรือยังนะครับ ก็ สภาพป่านะครับสภาพ กอไผ่นะครับที่ที่ผมมาหาครับก็ประมาณนี้แหละครับ เป็นป่าทามนะครับ เจออีกหน่อนึงแล้วครับผม เจออีกหน่อนึงแล้ว หน่อนี้ก็หน่อใหญ่อยู่นะครับ หักเอาเลยดีกว่า ไม่ต้องไปใช้มีดเฉาะมันหรอก หักเอาแค่ที่ที่มันอ่อนๆนะครับ มีตาก็มี กำลังออกเป็นตานะครับ กำลังร้อนเลยนะครับเวลานี้ประมาณบ่ายสองนะครับ ใจร้อนไปหน่อย ไม่ได้รอให้มันค่ำ เหมือนผมจะเจออีกหน่อแล้วนะครับ มุดเข้าไป หายไปไหนแล้ว เอ้า อ๋อนี่ไง <laughs> โอ้ นึกว่าหายไปไหน อยู่ใกล้ๆกับจุดแรกนะครับที่ผมเฉาะไป เห็นไหมครับ นั่นครับอยู่ข้างในอะ ยากอยู่ เป็นไรได้มาแล้ว โอ้วันนี้ก็ ในสิ่งที่ได้นะครับภารกิจวันนี้นะครับ ก็มีหน่อไม้ สามสี่ห้าหน่อไม้ห้าดวงนะครับ ก็พอได้นะครับ พอได้เป็นกับข้าวกับปลานะครับผม ขาวๆอวบๆครับ แล้วก็จะมี สมุนไพรติดตัวกลับบ้านด้วยนะครับวันนี้ ขมิ้นต้นหรือขมิ้นเครือนะครับ หรือว่ายอทามนะครับ ที่ผมเจอเมื่อต้นคลิปนะครับ ผมจะเอากลับบ้านไปดองเหล้าด้วยนะครับ มาเป็น สมุนไพรนะครับบำรุงร่างกายนะครับ ถ้า ท่านชายคนไหนนะครับ อยากทำตามก็ถ้าเจอนะครับ เอามาดองเหล้าได้นะครับ รากโตประมาณนี้นะครับ ผมจะตัดเอาแค่ประมาณนี้นะครับ ไปดองเหล้ากับเหล้าขาวขวดเล็กหนึ่งขวดนะครับ ดองประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ ตัวยาถึงจะออกฤทธิ์ ถึงจะเต็มประสิทธิภาพนะครับ เช้าเป๊กเย็นเป๊กนะครับ กินวันละสองนะครับ อย่าลืมนะครับ ครับผมก็ยังไงก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ แฟนคลับทุกท่านนะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยมีใครติดตามเยอะนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ขอเพียงแค่มีคนที่ใช่นะครับ ถึงจะไม่มากแต่มีคนที่ใช่ก็โอเค คนที่ชอบสายป่าในทางนี้นะครับ ในแนวนี้ครับผม ก็ต่อไปนี้นะครับ ผมก็ส่วนมากผมก็จะทำคลิปในแนวเดินป่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ขึ้นเขาอะไรเงี้ยครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมว่าผมจะไป เดินป่านะครับ สำรวจป่าสำรวจเขานะครับ แถวๆนี้แหละครับ ไม่ไกลมากครับ ครับผมก็ชื่นชอบก็อย่าลืมติดตามนะครับ แมลงเยอะเหลือเกิน ครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ